สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มันจะมีอยู่เพจเพจหนึ่งนะครับที่แซะแล้วก็ กัดไม่เลิกเลยนะเรียกได้ว่ากัดไม่ปล่อยเลยนะครับ ยังไงดีนะก็คือเรื่องที่แพรวๆนะครับออกมากล่าวว่าจิ้นต่อหรือพอสำนีนะจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยฮะทาง เพจเพจหนึ่งเนี่ยก็ออกมานะครับซึ่งเพจเพจเนี้ยเขาก็คือเพจที่ไม่ค่อยชอบแพรวซันอ่ะไม่ชอบเลยดีกว่าเรียกได้ว่าไม่ชอบแพรวซันนะครับเป็นแฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ คือเพจเพจเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าแซะนะครับแล้วก็ประมาณว่าเออก็จิ้นต่อไปเลยแนะนำให้ทำต่อไปเลยนะจะได้แบบว่า ปังปีนาศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เอาให้สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่าแพ้ ห้ามแพ้ชาวเน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเคก็ว่ากันไปนะครับคือ ความคิดใครความคิดมันเนาะก็คือเราสามารถที่จะ วิพากษ์วิจารณ์แต่ก็ต้องอยู่ใน limit นะครับที่ไม่มากไม่เกินไปถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยมารยาทเป็นสิ่งสำคัญซึ่ง เราก็เห็นได้ตามเพจต่างๆที่ บางเพจเนี่ยเขาได้ชื่นชมวิจารณ์นะครับบางเพจก็มีมารยาทนะบางท่านก็ มีจรรยาบรรณนะครับ ส่วนบางคนก็ไม่มีเลยเพราะว่า ได้ มีจุดยืนของตัวเองนะเป็นของตัวเองเลยว่าฉันเนี่ยไม่ชอบแล้วซันฉันไม่โอเคฉัน เกลียดนะครับประมาณว่าเกลียดเลยนะอันเนี้ยอดิวบอกได้เลยนะครับว่า ชีวิตของคนเราส่วนใหญ่เนี่ย จะอยู่ที่หน้าจอมือถือนะข้อมูลอัปเดตต่างๆก็อยู่ที่หน้าจอมือถือฉะนั้นเนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับแต่ก็ต้องอยู่บนสติของเราด้วยนะฮะเมื่อเรามีสติแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจโลกนะครับเข้าใจว่า สิ่งที่ศิลปินเขาสื่อสารเนี่ยนะครับเขาก็ได้พูดออกไปหมดแล้วว่าเออเขาต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะเขาต้องทำเพื่อความสุขเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขาทุกวันนี้คำว่าจิ้นเนี่ยมันก็ จิ้น แล้วไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับจิ้นแล้วก็ไม่ได้ไปจิ้นบนหัวใครเพราะเขาจิ้นแล้วเขาทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพนะครับมีกระแสมีเรตติ้งนะในขณะที่คนอื่นมีอคติไงเมื่อเขาทำดีขนาดไหนเขาทำยอดเยี่ยมผลงานออกมาดีขนาดไหนคนไม่ชอบก็ไปอคติกับเขานะอคติไม่ชอบนั่นก็คือหมายความว่าทำดีแทบตายสุดท้ายกูก็ไม่ชอบอยู่ดีอะไรเงี้ยนะมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว การรับมือนะครับกับสิ่งเหล่านี้คือ เราก็ต้อง ให้กำลังใจเนาะตามมารยาทตาม ความรู้สึกของเราแหละเราให้กำลังใจอยู่แล้วล่ะให้กำลังใจ แพรวๆให้กำลังใจน้องซันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีพิษมีภัยไม่ได้ไปทำร้ายใครเพียงแต่คนที่ไม่ชอบเท่านั้นแหละนะครับคิดว่า แพรวพราวเป็นคนไม่ดีแล้วก็ลามไปถึงน้องซันนะครับคิดแค่นี้นะ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เหมือน พวกเราเลยนะคือ มีผิดพลาดมีล้มมีลุกนะฮะ มีแข็งแกร่งมีอ่อนแอเขาก็คือมนุษย์เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะครับนะเหมือนพวกเราอะเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเป็นเป็นคนเหมือนกันและผู้หญิงด้วยกันบางคนเขามองเนี่ย น่าจะเห็นใจกันนะ ผู้หญิงด้วยกันน่าจะเห็นใจกันนะแต่ผู้หญิงด้วยกันกลับทำลายกันเองนะครับทำลายศิลปินที่เป็นเพศหญิงเพศแม่นะเพียงเพราะว่าเรื่องที่แพรวพราวอาจทำผิดพลาดในอดีตนะครับแต่ฝ่ายชาย ทำไมไม่พูดถึงบ้างนู่นนี่นั่นนะครับทุกคนมีเหตุและผลทำไมถึงจากลาทำไมถึงเลิกลาแอดดิวอินกับเรื่องนี้นะฮะการเลิกลาการจากลาเนี่ยเราเคารพในสิทธิ์ของคนสองคนนะครับเขาจะจากลากันด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ถือว่า เขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและก็อยู่ในจุดที่เป็น part ปัจจุบันแล้วก็สร้างตัวเองได้อย่างดีนะครับในฐานะคู่จิ้นเขาก็ถือว่าเขาทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครเขาทำบนความสุขของเขาแต่ก็ยังมีคนเหล่านี้ที่คอยเป็นพลังลบที่คอยเสี้ยมคอยแซะนะครับ สร้างประเด็นขึ้นมาเหมือนล่าสุดที่ว่าแพรวพราวบอกว่าจะจิ้นจะจิ้นต่อหรือพอสำนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีคนเข้าไปแซะมีเพจเข้าไปบอกว่า หยุดหยุดอย่ามั่นหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่ามั่นหน้า จิ้นต่อไปเถอะจะได้ปังปีนาศอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นอะไรที่พลังลบมากๆเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นพลังลบไง ทีนี้เราจะใส่ใจหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะใส่ใจเลือกที่จะใส่ใจกับเพจเหล่านี้ให้ค่าเพจเหล่านี้หรือเปล่าหรือว่าเราจะเลือกเชื่อจากปากศิลปินอย่างแพรวพราวที่ ได้อัดคลิปพูดผ่านคลิปว่า จะจิ้นต่อนะเพราะว่าอะไรอย่างไรนะครับนะเขาก็บอกเหตุผลเข้าไปก็ยังมีคนไปว่าอีกเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นไงมันเหมือนเป็น โรคร้ายที่ติดต่อกันแล้วก็ลามไปทั่วแล้วคนก็ไปเชื่อมันโดนสะกดจิตว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ดีสะกดจิตกันไปสะกดจิตหมู่ครับนะแล้วก็ไปเชื่ออะไรที่แบบผิดๆนะครับโดยไม่มีเหตุผลคนไทยต้องมีเหตุผลนะครับต้องมีความรู้แล้วก็มีสมองและก็ต้องที่สำคัญเลยมีสติเยอะๆนะ เมื่อมีสติเยอะๆเนี่ยเราก็จะมองเหตุเป็นผลนะครับเราก็จะมองอะไรที่มันเป็นในแง่บวกในด้านบวกแอดดิวไม่ได้โลกสวยนะครับแต่ว่า ลองมา คิดตามดูแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่ากับการที่เราไปว่าเขาไปด่าเขานะมันไม่คุ้มหรอกมันอาจจะได้ความสะใจ อาจจะได้ความสะใจแต่ความถูกต้องและเหตุผลมันไม่มีเลยนะ นักวิชาการหรือคนที่เขามีการศึกษาหรือคนที่เขาสำเร็จนะครับที่เขามีความรู้เนี่ยเขามองแป๊บเดียวเขารู้เลยนะ ว่าแพรวพราวเนี่ยเป็นผู้หญิงฉลาด เป็นผู้หญิงฉลาดขนาดถูกด่าโดนด่ายังไม่ อ่อนแอหรือยังไม่เอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเขามีจุดยืนของเขาเขายังสามารถขายของได้ นะครับโดนขนาดนี้เขาก็ยังสามารถที่จะยืนหยัดและมีจุดยืนว่าฉันเป็นตัวของฉันแบบเนี้ยฉันก็จะจิ้นต่อแบบเนี้ยเพราะว่าการจิ้นมันก็เป็นการ สร้างรายได้สร้างตัวเองสร้างวงสร้างองค์กรนะครับมันมีผลดีแล้วคนก็ชอบและเขาก็ทำต่อและเขาก็รักน้องซันแล้วเขาก็มีความจริงใจกับซันวงศธรจริงๆไม่ได้เดือดร้อนใครเขาก็ทำต่อไป เห็นไหมเนี่ยคือความมั่นใจของเธอนะครับและไอ้ความมั่นใจตรงนี้ทำให้แฟนคลับบางกลุ่มหรืออวตารบางคนเนี่ยไม่ชอบ มันไส้ในความมั่นอะไรเงี้ยจนมีเพจเพจหนึ่งเอาไปลงแล้วบอกว่าโอ้ยมั่นเนาะแนะนำให้ทำต่อไปเลยต้องจิ้นให้สุดนะจะแพ้แฟนคลับจะแพ้ชาวเน็ตไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือ การสะกดจิตหมู่นะครับไอ้คนที่แบบว่าไม่ชอบแพรวพราวอยู่แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์รวมตัวกันกลายเป็นอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมกลายเป็นพลังลบ <laughs> นะครับเป็นพลังลบครั้งยิ่งใหญ่นะฉะนั้นอย่าไปสนใจนะนี่คือการวิเคราะห์เฉยๆนะครับไม่ต้องอินตามนะยังไงขอบคุณแม่ๆที่มารับฟังด้วยใครเห็นด้วยกับแอดดิวนะครับพิมพ์หนึ่งมาเลยนะฮะเราจะได้รู้ว่าเออเราเข้าใจกันนะครับพิมพ์หนึ่งมาเลยแล้วก็ให้กำลังใจแพรวพราวแสงทองกับน้องซันด้วยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ